เมื่อคืนหลับสบายไหม ฮะพี่ดา หลับสบายไหมคะ
แกะใส่ไหมให้หน่อย
โอเค
ทู
เดี๋ยวเราไปไหนกันเนี่ยวันเนี้ย
ไดโนเสาร์
มันเสาร์อีกแล้วเหรอ
ไปเก็บสตรอเบอรี่
โอเค
ไม่ ไดโนเสาร์นะ
ใช่ได้ได้โอเคไป
ไป
ตัวอะไรคะ กิ้งก่าเหรอ
ไป
เฮ้ยยิงยิงด้วยยิงด้วยยิงด้วย
เขาทำไม่ได้ ด้วยนะที่เขา
เออยิงด้วยยิงด้วย
บ้านควายเดี๋ยว
หน้าสุพรรณบ้านควายคือสุพรรณ หนูฉี่หรือยัง ตรงนี้มีที่ฉี่เอาไหม
ใบตองเหรอ
ใช่ใบตอง
เอามาทำกระทงได้
มาทุกปีเลยมาทุกปีเลย
ก็ถึง
อันนี้
ทำไมไม่ให้ถ่ายรูปไง
ไม่ให้ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับทีเล็กใช่ไหมเนี่ย ถ่ายวิดีโอได้ไหม
ไปฉลามเฮ้ยมันไปทางนี้ เฮ้ยมันไปทางนี้ เอ้ยมันหาไม่ได้นะมันเหลือเอ้ยมัน น้องหลา นี่นี่นี่ บ้า อันนี้ของปลอมอ่ะสวย ใช้สวยใช้สวยโอ้ไม่ใช่ไปหรอ บ๊อบบี้ยูบ๊อบบี้ไง ถอยไป น้องหลบ แม่ระวังนะ มันง่าย
หาไม่เจอ
อ้าวแล้วมาทำไมอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
จักรจีแล้วมันจะได้ออกจักรจีจักรจี เย้เลยไปแล้วไปแล้ว
ไปอาจารย์ไปเก็บลูก
มาน้องยังเป็นไข่ใช่
ถ่ายทุกปีเลยเหรอลูก ว้าว
แต่พายุ
อานาดานาดานาดายิ้มหน่อยลูก
โอเค
โอเค
นี่นี่นี่ลูก เอามือห่างมาหน่อยลูก
มีนกอะไรเนี่ย
พายุ
จิกนะ
ไกลๆหน่อยลูก
ไกลหน่อยยืดคอออกมาได้ไง
คุณมันออกมาเยอะๆขนาดนี้เลย
แม่เนี่ยไม่เคยแอบอ่ะ
ว้ายไปเถอะไปเถอะ
ไปผจญภัยกัน ตอนแรกว่าจะนั่งรถรถไฟใช่ไหมนี่นั่งรถตุ๊กตุ๊กดีกว่า โอ้ สนุกสนุก
ไม่ได้
ไม่หลาย โอ้โหนี่เปิดวันแรกเลยเนี่ย สนุกไหมพายุ นู่นรถจอดนู่นเลย
ไม่ได้พี่ดา
ข้างบนสวยมากเลยขึ้นขึ้นไปดูสิ ขึ้นมาดูสิ
โอ้โหบันไดวนบันไดวน
นี่สวยมากเลย
ดูรูปด้วยนะพายุเอ้ยพี่นะ พายุยืนอยู่ตรงนั้นนะคนละฝ้ากับแม่สิ ยืนฝั่งนี้ยืนฝั่งนี้ตรงป้ายอ่าอยู่นั่ง อายุอยู่นั่งอยู่นั่งกับแม่
เดี๋ยวพี่ดาห้ามดูพายุ พี่ดาแต่ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโชว์กันว่าใครสนุก แต่ถ้าถ้าเจอเราเก็บได้
ถ้าถ้าเจอเก็บได้ค่ะ
นี่ดีกว่า
จะเก็บทุกปีเลยเหรอลูก
หนูว่าเราชอบอ่ะ
เข้าไปสิ
นี่นี่หนูอยาก
พี่ดัก พี่ดักพี่ดัก
<laughs>
เพราะมันเสียตังค์
โอ้น่ากินจังเลย
เรียบถ่ายรูปด้วย ด้า
ใหญ่มาก
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ไหน
อันนี้นะได้ไปกับสตรอเบอรี่นะได้ได้เยอะเลย
เหรอ ชอบไหม โอ้เยอะเลยนะ เราเราไปชั่งกัน กี่บาทเนี่ย กล่องนี้ของเมเตอร์ใช่ไหม ของดาเท่าไหร่ดูสิ
ครึ่งด้านอ่ะ
เท่าไหร่เอ่ย ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเพราะว่าไกลแล้ว
ถามว่าทำไมพายุไม่ลงพายุหลับอยู่
ครั้งต่อไปเนี่ยมาตัดตัดไปมันมีแล้วไปหยิบประดับที่บ้านได้เนี่ยมันสวยเนี่ย เกลี้ยงเลย
เก่งเลยแม่
เกลี้ยงเลย
ถ้าจะตัดไป
ลงต้นไม้เลยมันมี
เราต้องถือตามยาวลูก
เฮ้ย
เอออย่างนั้นนะดาถูแบบนั้นแหละลูกถูให้ทั่ว อะไรนั่นแหละ
ทำอะไรครับเก็บไม้เหรอลูก
ใช่ค่ะนี่นะได้เยอะเลย
เก็บไปทำอะไรเก็บไปทำอะไรครับ
เก็บเอาไปเกาะกองไฟ
อ๋อเหรอโอเคไปดูสิ
อันนั้นที่เป็นคนทำให้เตยมีขนมเลย
แล้วก่อไฟตรงนี้เหรอ
ขอโทษที ใช่
ว้าว
ปูอยู่ไหน
รอก่อนนะ ค่อยๆก่อ
โอ้ย มันไม่ไปยาพี่ตา มันเหมือนมันมีอะไรอ่ะ แค่ว่า
บีได้อย่างมองเลยเดี๋ยวรักกลัว
เอาเอาแค่ว่า เรากินทาโร่ย่า
ไหนที่ทำให้ ทาโร่ย่างทาโร่ย่าง
อ่ะอ่ะแดดดี้ทำให้หน่อยแดดดี้ทำแดดดี้ทำให้ไม่ใช่ของบิดา
อ้าวนี่ไงเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ไง นี่ไง
เนี่ยอันนี้ของพายุ
ทาโร่ย่างทาโร่ย่าง
ขอลองพี่ตาทำให้
บ้าง
อ้าวนี่เสร็จแล้วเนี่ยดำแล้วเนี่ย
หน่อยแดดดี้ทำให้ไม่ใช่ของอันนี้ของ
ย่าง โอ้ยเสร็จแล้ว
ลองบ้าง
ลองกินดูอร่อยไหม
นี่อยู่ใกล้ๆนะนี่อยู่ใกล้ๆนะดูด่าบ้างสิปิดทาโร่ปกติดีกว่า
อร่อยไหม อร่อยไหมเนี่ย หนาวไหมครับ หืม
ไม่
ไม่หนาวใช่ไหมอยู่รอบกองไฟ
เพราะอยู่ใกล้กองไฟ
ใช่ อากาศดีมากเลย
อะไรว่าที่เสียบไม่ได้เนี่ย
ก็บอก บอกแล้วไงว่ารีบทำก่อนแม่เต้ยจะมา
ก็มันอร่อยอ่ะ
อุ้ยไม่จำเลย
เวฟมันเวฟก็ได้นะลูก
เวฟก็ได้แต่มันไม่สนุก
ทาโร่ย่างอันสนุกกว่า
ไปไปลูกไปไปล้างมือเตรียมตัวเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่
กล้ายุอ่ะ ยุแล้วจะยังจะ
อ้าวเร็ว
โอ้ยยู
โย ยังไม่
ยูจะทำอะไรอ่ะลูกไม่ทำอย่างนั้นนะลูก
โอ้โหเจอ
<laughs>
เลย
ยังไม่นี่
โอ้
เด็ก
อุ้ยหนาวไหมหนาวไหม
พอแล้วลูก
ทาโร่ย่างอร่อยไหมครับ
อร่อยครับกำลังปิ้งอยู่เลย
ดาดาดาพอแล้วลูก
เอ้าปิ้งอ่ะให้อร่อยสิ
ทาโร่ย่าง
ปิ้งให้มันอร่อย
ไปเถอะป่ะ
กินได้ช็อกโกแลตอะ
ไปแล้วป่ะป่ะไปกินข้าวไป เด็ก
หนูขออยู่กับน้องหมากกับเซียวได้ไหม
ๆหืม นะครับลูกกินข้าวป่ะ
หมดแล้ว
ได้หมดแล้วไปบ๊ายบาย
อายุผักเนี้ยมันไม่พี่ว่ามันน่าอร่อย
ขมไหมลูกเอ้ยขมไหมพี่
เดี๋ยวแม่ใส่ เออได้
เดี๋ยวรอให้เด็กกินเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ก
มันจะหอมเจียว
ให้กระดาษเอาไหม